เนี่ย หนูชอบอยู่ฝั่งเนี้ยมันเย็นๆน่ะนะลูกเนาะ เออหนูก็ต้องอยู่ฝั่งนี้แหละฝั่งนู้นไม่โอเค สีนวลสีนวล แมวขี้อ้อนดูดูทำตา อืม อ่ะเตรียม เตรียม นี่ไงเห็นไหมล่ะ นี่ไง ไอ้แมวขี้อ้อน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  กินข้าวเยอะๆกลับมานี้แบบ เจ็บแขนเลยอะยกอุ้มไม่ได้ ใช่ไหมลูก กลับบ้านมานี่ไม่ต้องเลยเลยนะ อุ้มหนูกลับไม่ไหวเจ็บแขน ใช่ไหม น้ำหนักขึ้น เปลี่ยนจากแมวกลายเป็นหมูเลยดีไหมลูกสีนวล เปลี่ยนแมวกลายเป็นหมู ขุนให้อ้วนเลยนะใช่ไหม ใช่ไหมสีนวล เปลี่ยนแมวให้เป็นหมู เอาทุกตัวเลยไม่ใช่แค่สีนวลนะนะ อุ้ยดูดิ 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 สีนวล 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 อีกนิดนึงจะมองว่าเป็นผีแล้ว